เถื่อ
เป็นหยัง
แถมแถมมาไอ้ใส่น็อตน่ะ มันบ่ทน น็อตมันหลวมมันคายหลวม
อ๋อ ต้องต้องต้อง
มันหลุด
ใส่ลูกรีเมทมันบ่
แม่น
อ๋อลูกลูกรีเมทมันยืดหยุ่นได้ดีกว่ากันบ่
แม่น มันก็บ่ขาด
ขาดอยู่หั้งขาดยากมันมันบ่คืออันนั้น น่ะถือไฟแช็กมาให้นำแหน่นะ
ได้
อยู่ว่างอยู่ข้างห้อยาง แบกมาก็ได้ครับ ได้คือกัน เท่าพ่อนี่เว้ายากเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ ธรรมดาดอก คนขี้ดื้อ
อืม เหมือนเดิมครับนำทีมโดยช่างตี้ครับ
โอ้ยเอาอีกละ
<laughs> ช่างตี้ไทยอุบลคนกะเทินครับวันนี้เรา ติดกลอนประตูครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าเลเวลเราอยู่สูงเขาก็เลยอยากลองดู skill เราเฉยๆครับ ไม่รู้จะผลจะออกมาจะเป็นบวกหรือลบนะครับต้องดูกันไปก่อน สาธิตการ ติดลูกบิดประตูประตูเหล็กนะครับ ใส่ลูกบิดเขาควายครับ ผ่านไหมครับ
พอได้พอได้
พอได้อยู่เนาะ อ๋อ